ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับชโย Channel นะครับเมื่อนี้ ตอนเย็นๆพามาเที่ยวนะครับ สถานที่ ท่องเที่ยวในอำเภอภูเขียวครับ คือสถานที่คือพระธาตุหนองสามหมื่นนะครับนะในเบื้องนี่ข้างหลังผมนะครับ โอ้เป็นพระธาตุที่ สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเชษฐาธิราช ของกษัตริย์ ล้านช้างหรือประเทศลาวในปัจจุบันนะครับเห็นปะ นะครับ เห็นปะให้เบื้องด้านข้าง นะครับ เบิ้งโอ้นี่เห็นไหมอันนี้บริเวณรอบรั้วนะครับ เสียงระฆังเสียงดนตรี รั้วนี่เป็นพระพุทธพุทธประวัตินะครับนะพุทธประวัติ เดี๋ยวพาไปดู นะครับ สุดยอดบรรยากาศน้ำภาษามงโพเพครับนะ โอ้ เขาเอื้นอย่างว่านะถ้าไปหู้บอกได้นะครับ ผมบ่ฮู้ผมลืมแล้ว อ่ะ เคยเฮ็ดตั้งแต่น้อยๆเคยเห็นผู้เฒ่าเฮ็ดครับเนี่ยแบบจังซี่นะ เนี่ย ตุงนะบ้านเฮาตุงหรือตุ้งนี่แหละครับ ตุงอีสานวะ อืมพระธาตุหนองสามหมื่นครับโอ้ สมัยพระชัยเชษฐาธิราชอาณาจักรล้านช้างของประเทศลาวครับ อ่ะ ให้เบิ่ง ครับ ของม้านสถานนี่ร่มรื่นมากครับเป็นวัดของม้านเนี่ยจะมีเขตอภัยทานมีเขตนรกมีเขตสวรรค์เนาะ นะครับเนี่ย โอ้แสงกำลังสวย ให้เบิ่งครับให้เบิ่ง ชัดๆนะ เป็นเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์โบราณครับ
ถาคตแล้ว หวังความเจริญยากที่สุด เขาจะปฏิบัติธรรมะหมวดใดก็ตามถ้าธรรมะหมวดนั้นนั้นเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาค เขาจะไม่งอกเงยเลย เขาบอกว่าแค่ครูยังไม่เคารพครูเลยนะจะเคารพวิชานั้นได้อย่างไร นั้นผู้ที่ไม่เคารพพระธรรม หรือไม่เคารพพระผู้มีพระภาคแสดงว่าเขาก็ไม่ได้เคารพในธรรมะที่เขาปฏิบัติเท่าไหร่ เพราะก็ไม่ถึงกับเคารพในเจ้าของแห่งธรรม แต่ในผู้ที่ถ้าเคารพพระธรรมหมวดนั้นนั้นจริงๆ
ใดบุ
ครูบาอาจารย์ใดก็ตาม
โอ้ครับ มันเป็นวัดเก่าบ่ครับ
วันนี้นี่อ่าน
เป็นวัดเก่ามาก่อน
มันมันมันมีพระธาตุ
ในพระสูตรสูตรหนึ่ง มีพระราชาอยู่พระองค์หนึ่ง
องค์เดียวนี่ล่ะ แต่ใดเท่าใดมา
ฟังธรรมจากพระมหากัจจายนะ
อ๋อครับแล้วก็เลยมาเฮ็ดวัดทีหลังติครับ
ฟังธรรมเสร็จ
มาเฮ็ดวัดทีหลัง
แม่ครับอ๋อ
เลื่อมใส
จ้ะ
ครับ
เพิ่นก็มา
ประกาศ แสดงพระมหากัจจายนะเนี่ยเป็นสรณะของข้าพเจ้า
บูรณะมาสร้างเอาทีหลังนี่ล่ะมา
มา
ชอบ
มาซุมื้อบ่ครับ
แต่ถ้าหากว่าเรา
มามา
มาอยู่พี้เลยค่ะ
มีความมั่นใจในคุณของ
โอ้มาอยู่วัดเลยบ่ครับโอ
จ้ะ
พระผู้มีพระภเจ้า
้ แม่มาอยู่โดนแล้วบ่ครับ
ทำให้เราประพฤติปฏิบัติตามด้วยสภาพจิตที่มั่นคง
มาอยู่ได้ ประมาณเจ็ดแปดปีแล้วบ่ได้
แต่ถ้าหากว่าเอ๊ะ
อืมครับ
อืม
แล้วอันนี้ดอกหยังครับดอกฝ้ายคำบ่ติครับ
พระพุทธเจ้า ก็สงสัย
ดอกฝ้ายคำค่ะ
แสดงว่าพระธรรมที่เรา
อืม
ดอกฝ้ายคำพากันมาจากไส
ปฏิบัตินั้นก็ไม่มั่นใจ ก็ไม่มั่นใจ
พอดีผมมาครั้งแรก ผมก็เป็นคนพื้นที่นี่แหละครับแต่ว่า
ถ้าหากว่าเอา ที่ว่าพุทธศาสนิกชน
อันเนี้ยครั้งแรกของผมที่มามาว่าพระธาตุหนองสามหมื่นสามหมื่น
ที่ขาดความเคารพต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า
ผมก็มาเรียนภูเขียวแต่ผมบ่เคยมาฮอดนี่จักเทื่อ
ในพุทธศาสนิกชนนั้น แต่ว่า
จั่งว่านี่อยู่บ้านใด
ผมอยู
สานิกชนเลย่ว่าไม่มีความ
เกษตรสมบูรณ์ครับ
โอ
มั่นคงในธรรมที่เขาปฏิบัติเท่านั้น
ค้รับ
เรียนอยู่โรงเรียนภูเขียวนั่นล่ะติ
ครับสมัยเป็นเด็กน้อยแล้ว
ถ้าธรรมะนั้นเป็นของ
เออ
พอเนี่ยฮอดนี่จนอายุป่านนี้แหละครับแม่ผมเลย
เขาจะไม่มีความมั่นคงในธรรมนั้น
เออไปฮอดพระธาตุหนองสามหมื่นก่อนนะครับ
แต่ถ้าหากว่า ธรรมะนั้นไม่ใช่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเขาอาจจะมั่นคง
ดีแล้วที่โตคิดพ้อ
ครับ
ดีแล้วดี
อ่านะครับ หลังจาก พาชมพระธาตุหนองสามหมื่นครับนะนี่ฟังตรงข้ามกันนะครับ จะเป็นศาลาพันห้องนะครับเดี๋ยวศาลาพันห้องมันเป็นจังไงวะติเดี๋ยวพาชมนะครับเนาะ ศาลาพันห้องนะ ของวัดพระธาตุหนองสามหมื่นบ้านแก้งภูเขียวครับ มาโดนกับก็อู้ก็เคยเห็นนะครับเนี่ยเห็นปะ เสานับบ่ได้เลยครับเนี่ยเป็นพันอีหลีครับเนี่ยผมรู้นะ ให้เบิ่ง โอ้เสาทั้งนั้นนะครับ เป็นพันๆห้องเลยนะ ข้างในก็เป็นมุมมันมืดครับ นะมา ขี่เลาะมายามแลงครับ ก็เลยแวะมาเบิ่งซื่อๆนะครับ มาให้มาชมบรรยากาศนะครับนะเห็นปะ ศาลาพันห้องยาวไปเห็นปะเห็นมือผมพายไปปะเห็นยาวไปปะ โอ้ บรรยากาศเงียบสงบมากครับเนี่ยพาไปเบิ่ง ไอ้ทางไหนนี่ทางไหนนี่เป็นของไอ้ พื้นบ้านนะครับ มันสิแสงบ่มีเพราะว่ามันสิมืดแล้วนะครับเนาะเป็นอุปกรณ์ สมัยของชาวบ้านสมัย แต่ก่อนครับ มีตะกร้ามี กระบุงมีหูกมีกีเนาะครับเนาะมีตะกร้ามีไซนะครับ แล้วก็ นี่ของโบราณครับมีหม้อหม้อไห นะครับ แล้วก็มีกระด้งม่อนนะครับ โอ้เป็นของโบราณครับ สาธุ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  ครับ นะครับ มาเบิ่ง โอ้เป็นของโบราณที่เก็บเก็บ แต่ว่าก็ ก็คือบ่มีคนมาดูแลปานใดครับ อ่าเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม โอ้โห แจกันนี่งามครับเนี่ย นี่ นี่เป็นนี่เขาเอิ้นอิ่วฝ่ายเขาอิ่วฝ่ายครับเนี่ยโอ้เป็นของโบราณครับ สมัยปู่ย่าตายายเขานะครับ แล้วก็แจกันเครื่องลายคามนี่ โอ้ มันเป็นของโบราณโบราณครับ เป็นกระเบื้องเคลือบดินเผาครับ โอ้โหเป็นของหา ล้ำค่าไม่ได้ด้วยนะ สองใบนะครับ นะครับ ก็คือนะครับมี ตะเกียงเนาะตะเกียงโป๊ะโอ้ ก็ถ้าเสียดายครับบ่ได้บ่มีคนมาดูแลปานใด ครับผมเดี๋ยวก็ มันมืดแล้วครับเดี๋ยว กลับบ้านมันสิค่ำก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับเดี๋ยวจะพา มาเบิ่งแบบเต็มๆเลยครับ เนี่ยแล้วก็มีต้นกระทูบ เห็นปะกระทูบบุญกระทูบบ้านเฮาเนี่ย เนี่ย กระทูบเงินกระทูบทองเนี่ยครับเนี่ย เวลาออกพรรษาเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดเนี่ย